สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวได้สอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือเรียนของอจทป .6 เล่ม1กันดีกว่าค่ะว่าเราเรียนถึงไหนแล้ว ครั้งที่แล้วครูบิวได้สอนเกี่ยวกับ โจทย์ปัญหาการบวกการลบ ซึ่งเราได้เรียนถึงหน้าที่ 58 ค่ะ ซึ่งวันนี้ครูบิวจะสอนตั้งแต่หน้าที่ 59 เป็นต้นไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรากลับไปทบทวนขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันดีกว่าค่ะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ มีอยู่กี่ขั้นตอนนะคะเด็กๆมีอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา อันแรกก็คือวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และโจทย์ถามอะไรเรา ข้อที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าเราจะดำเนินการโดยใช้วิธีใดใช้การบวกหรือว่าการลบนั่นเอง และข้อที่ 3 ก็ทำการแก้ปัญหาตามที่เราวางแผนไว้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4อย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 9 หน้าที่ 59 กันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า ถนนสายหนึ่งลาดยางมะตอยไป 15 เศษ1ส่วน2กิโลเมตร เหลือที่ยังไม่ลาดยางมะตอย 23 เศษ2ส่วน5กิโลเมตร และมีแผนขยายทางเพิ่มเป็นระยะทาง 12 เศษ1ส่วน10กิโลเมตร เมื่อขยายทางแล้ว ถนนสายนี้มีระยะทางกี่กิโลเมตร ซึ่งอันแรกก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือเขาบอกว่าถนนสายหนึ่งลาดยางมะตอยไป 15 เศษ1ส่วน12เศษ1ส่วน2กิโลเมตร และเหลือที่ยังไม่ลาดอีก 23 เศษ2ส่วน5กิโลเมตร และยังไม่หมดเขาบอกว่ามีแผนขยายทางเพิ่มเป็นระยะทาง 12 เศษ1ส่วน10กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เมื่อขยายทางแล้ว ถนนสายนี้มีระยะทางกี่กิโลเมตร ซึ่งการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาของเราก็คือ เขาบอกว่า ลาดยางไปแล้ว 15 เศษ1ส่วน2กิโลเมตร และยังไม่ได้ลาดยางอีก 23 เศษ2ส่วน5กิโลเมตร ซึ่งเขายังมีแผนขยายระยะทางอีก 12 เศษ1ส่วน10กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราต้องนำไปรวมกันทั้งหมด เขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้เป็น 15 เศษ1ส่วน2บวกด้วย 23 เศษ2ส่วน5บวกด้วย 12 เศษ1ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ เราก็หาครณของ 2 5 และ 10 ซึ่งครณของทั้ง 3 จำนวนมีค่าเท่ากับ 10 เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากับ 10 ทุกจำนวนนั่นเองค่ะ ทำการแก้โจทย์ปัญหา เราก็แยกก่อนจำนวนเต็มกับเศษส่วน ก็นำจำนวนเต็มมาบวกกัน จำนวนเต็มก็จะมี 15 บวก 23 บวก 12 เศษส่วนก็จะเป็นตัวนี้ ทั้ง 3 จำนวนก็จะเป็น1ส่วน2บวก2ส่วน5บวก1ส่วน10 ซึ่งเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ 10 ทุกจำนวน เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2เราก็นำ5ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เช่นกันเศษ2ส่วน5 5คูณ2ได้10 เราก็นำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวสุดท้ายเป็นส่วน 10 อยู่แล้วก็ไม่ต้องนำไปคูณกัน ตรงนี้นะคะ 15 บวก 23 บวก 12 มีค่าเท่ากับ 50มาดูตัวข้างหลัง1คูณ5ได้เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวครูลองคิดให้เด็กๆดูตรงนี้เนาะเดี๋ยวเผื่อมีใครงง1คูณ5ได้เท่ากับ5ส่วน10บวกด้วย2คูณ2ได้เท่ากับ4ส่วน10และบวก1ส่วน10 5บวก4บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ10ส่วน10ซึ่ง10ส่วน10มีค่าเท่ากับ1ตรงนี้ก็เลยได้เป็น50บวก1ได้เท่ากับ51กิโลเมตรนั่นเองค่ะก็จะตอบได้ว่าถนนสายนี้มีระยะทาง51กิโลเมตร ซึ่งอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยเขาบอกว่าเนื่องจาก15เศษ1ส่วน2น้อยกว่า16 23 เศษ2ส่วน5น้อยกว่า 24 และ 12 เศษ1ส่วน10น้อยกว่า 13 ดังนั้นเมื่อนำทั้ง 3 จำนวนมาบวกกัน ก็จะมีค่าน้อยกว่า 53 53 มาจากไหน 53 ก็คือนำ 16 บวก 24 บวกกับ 13 ซึ่งเท่ากับ 53 คำตอบของเราได้ 51 ซึ่ง 51 น้อยกว่า 53 เพราะฉะนั้น 51 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำข้อสอบกันดีกว่า เขาบอกว่า เก๋สูง 1 เศษ1ส่วน2เมตร อ้อยสูงมากกว่าเก๋เศษ1ส่วน4เมตร อ้อยสูงกี่เมตร เขาบอกความสูงของเก๋มา และบอกว่าอ้อยสูงมากกว่าเก๋ เพราะฉะนั้นต้องนำไปทำอะไรกันคะ ต้องนำไป รวมกัน ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้เป็น1เศษ1ส่วน2บวกกับเศษ1ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมีตัวส่วนที่ไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ครูเขียน1เศษ1ส่วน2ที่เป็นจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้เป็น3ส่วน2ส่วน2ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากับ4เหมือนตัวหลังก็นำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ออกมาเท่ากับ6ส่วน4บวกกับ1ส่วน4ได้เท่ากับ7ส่วน4แต่7ส่วน4อยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละก็จะได้1เศษ3ส่วน4เราก็สรุปได้ว่าอ้อยสูง1เศษ3ส่วน4เมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อ2นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้อสอบข้อต่อไป เขาบอกว่า โจ้ปั่นจักรยานจากบ้านไปสนามเด็กเล่น2เศษ1ส่วน6กิโลเมตร โจ้ปั่นจักรยานจากสนามเด็กเล่นไปตลาด4เศษ1ส่วน2กิโลเมตร โจ้ปั่นจักรยานเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร โจ้ปั่นจากบ้านไปสนามเด็กเล่น และปั่นจากสนามเด็กเล่นไปตลาด ได้ระยะทางเป็นกี่กิโลเมตร เพราะฉะนั้นต้องนำไปรวมกันนั่นเองค่ะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ออกมาเป็น2เศษ1ส่วน6บวกกับ4เศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมเลย ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน และอย่าลืมถ้าง่ายๆก็เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน หรือว่าเด็กๆอาจจะนำจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็ม แล้วก็นำเศษส่วนบวกกับเศษส่วนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ผิดเช่นกัน2 เศษ1ส่วน6ได้เท่ากับ13ส่วน6 4 เศษ1ส่วน2ได้เท่ากับ9ส่วน2เราก็นำทำส่วนให้เท่ากันก็คือทำส่วนให้เท่ากับ6ข้างหน้าส่วน6แล้วข้างหลังยังไม่ใช่ส่วน6 2คูณ3ได้เท่ากับ6เพราะฉะนั้นเราก็นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ13ส่วน6บวกด้วย27ส่วน6ได้เท่ากับ40ส่วน6แล้วอย่าลืมทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่าสามารถนำ2ไปหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับ20ส่วน3แล้วยังอยู่ในรูปของเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเราก็จะได้6เศษ2ส่วน3ข้อนี้ก็จะตอบว่าข้อไหนคะตอบข้อที่4นั่นเองค่ะ มีใครทำถูกหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากเลยนะคะแต่คนที่ทำผิดไม่ต้องเสียใจกลับไปทบทวนฝึกทำโจทย์เยอะๆจะได้เก่งๆค่ะ โอเค เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าวิธีการแก้โจทย์ปัญหาของเรามีอะไรบ้างนะ ข้อที่ 1 วิเคราะห์โจทย์ปัญหาว่าโจทย์ถามอะไรเราโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ข้อที่ 2 วางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าจะใช้วิธีใดใช้การบวกหรือใช้การลบ ข้อที่ 3 การแก้ปัญหาก็ดำเนินการตามที่เราวางแผนไว้ และข้อที่ 4 ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองค่ะ จำได้ไหมเอ่ยว่าครั้งแรกเลยที่เราเจอกันครูบิวได้ให้คำถามหน้าหน่วยไป เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าคำตอบที่เด็กๆได้ถูกหรือเปล่าเอ่ย โจทย์เขาถามว่าถ้าแม่แบ่งช็อกโกแลตให้ลูกทั้งสองคนแม่จะเหลือช็อกโกแลตเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องนำช็อกโกแลตของแม่ก็คือ11ส่วน12ลบด้วยจำนวนที่แบ่งให้ลูกทั้งสองคนไปใช่ไหมคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาเป็น11ส่วน12ลบ เศษ1ส่วน4ลบเศษ1ส่วน3เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งส่วนเรายังไม่เท่ากันเลยเราก็ต้องหาครนของตัวส่วนครนของตัวส่วนของเราก็คือเลข12 12 4 และ 3 มีคอรนอคือ 12 เราก็ต้องทำส่วนทั้งหมดให้เท่ากับ 12 ซึ่งตัวแรก 11 ส่วน 12 เป็นส่วน 12 อยู่แล้ว ตัวต่อไปเศษ1ส่วน4ก็นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน และตัวสุดท้ายเศษ1ส่วน3ก็นำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษ11ส่วน12ลบเศษ3ส่วน12ลบเศษ4ส่วน12ก็จะได้เท่ากับเศษ4ส่วน12ซึ่งยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำสามารถนำเลข4ไปหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้ออกมาเท่ากับเศษ1ส่วน3เราก็จะตอบได้ว่าถ้าแม่แบ่งช็อกโกแลตให้ลูกทั้งสองคนแม่จะเหลือช็อกโกแลตเศษ1ส่วน3ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะส่วนคนที่ตอบไม่ถูกก็กลับไปฝึกทบทวนให้เยอะๆเหมือนที่ครูบอกไว้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งข้อดีกว่า หน้าที่ 61 นะคะ เขาบอกว่าในคาบเรียนวิชาคหกรรมของนักเรียนชั้นป.6 ครูสั่งให้แต่ละกลุ่มเตรียมส่วนผสมของน้ำพลัน โดยมีส่วนผสมดังนี้ น้ำแดงเศษ1ส่วน4ลิตร น้ำสับปะรดเศษ3ส่วน4ลิตร น้ำผลไม้รวมเศษ1ส่วน3ลิตร และโซดาเศษ1ส่วน2ลิตร ซึ่งเขาบอกว่าโหลที่ใช้ผสมมีความจุ1เศษ1ส่วน2ลิตร เด็กนักเรียนหญิงเขาถามว่าถ้าเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงในโหลที่เตรียมไว้จะล้นไหมคะ จะล้นไหม ถ้าเทรวมกัน เราลองไปแก้โจทย์ปัญหากันดีกว่า ถ้าเทรวมกันเราก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดไปทำการบวกกันนั่นเองค่ะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน3บวกกับเศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งทั้ง4ตัวมีตัวส่วนที่ยังไม่เท่ากัน คอรนอของ4 3และ2เท่ากับเท่าไหร่คะ คอรนอของ4 3และ2เท่ากับ12เราก็ต้องทำส่วนทั้งหมดให้เท่ากับ12ก่อน ซึ่งเศษ1ส่วน4เราก็นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เศษ3ส่วน4เช่นกันก็นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เศษ1ส่วน3นำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวสุดท้ายเศษ1ส่วน2ก็นำ6ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน12บวกกับเศษ9ส่วน12บวกกับเศษ4ส่วน12และบวกกับเศษ6ส่วน12มีส่วนที่เท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะได้เท่ากับ22ส่วนด้วย12แต่ตรงนี้เป็นเศษเกินเราก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้เท่ากับ1เศษ10ส่วน12ซึ่ง10กับ12ตรงนี้สามารถหารได้อีกก็จะได้เท่ากับ1เศษ5ส่วน6นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโหลมีความจุ1เศษ1ส่วน2ซึ่งส่วน2กับส่วน6ตรงนี้สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้เลยไหมคะ ยังไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ซึ่ง1เศษ1ส่วน2ก็เท่ากับ1บวกกับเศษ1ส่วน2ส่วน2เราจะทำส่วนให้เท่ากับ6เราก็นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ1เศษ3ส่วน6นี่เราได้ส่วน6เหมือนกันแล้วเราก็นำมาเปรียบเทียบกันได้เลยซึ่งจำนวนคละของเรามีจำนวนเต็มข้างหน้าเป็นเลข1เหมือนกันเราก็นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันซึ่ง5กับ3อะไรมากกว่ากันคะ5มากกว่า3อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเมื่อเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในโหลโหลจะเป็นยังไงคะ มันจะล้นโหลนั่นเอง โอเคครูฝากเด็กๆกลับไปทำต่อในหน้า61ด้วยนะคะวางแผนและแก้ปัญหาต่อไปนี้และกิจกรรมฝึกทักษะนั่นเองค่ะ และถ้าอยากเก่งๆต้องกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม1ของอจท.นั่นเองค่ะ โอเคสำหรับหน่วยนี้เราก็หมดแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปสาระสำคัญกันดีกว่าค่ะ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ เราจะเปรียบเทียบกันได้หรือเรียงลำดับได้เราต้องทำยังไงก่อน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยวิธีการหาครน หาครนจากนั้นก็ดูว่า เมื่อเราได้ตัวส่วนที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะเราก็ดูว่าตัวเศษตัวไหนที่มากที่สุด ตัวเศษตัวไหนที่น้อยที่สุด จากนั้นเราก็ทำการเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากตามที่โจทย์เขาถามเราหรือว่าตามที่โจทย์เขาต้องการทราบ ต่อไปการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ เช่นกันถ้ามีตัวส่วนที่ไม่เท่ากันเราก็ต้องหาครนของตัวส่วนก่อน เมื่อเราได้คลนของตัวส่วนแล้ว เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับคลนดังกล่าว จากนั้นก็ทำการบวกหรือการลบตามที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ และอันสุดท้าย การแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ ก็มีขั้นตอนดังนี้เลยก็คือ ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ก็วิเคราะห์ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ โจทย์เขาถามอะไรเรา ข้อที่ 2 การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ก็คือเราจะเลือกใช้วิธีการใดในการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบนั่นเอง ข้อที่ 3 การแก้ปัญหา ก็ทำการแก้ปัญหาตามที่เราวางแผนไว้ และข้อสุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อดูว่าคำตอบที่เราได้จะถูกต้องหรือไม่นะคะ ครูฝากเด็กๆกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก คณิตศาสตร์ง่ายกว่าที่คิด สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education